สวัสดีครับพบกับผมมาไม่ใช่ไม่ใช่ Dark Fire Channel นั่นเองนะครับ ใช่ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว แล้วก็ผมจะมารีวิวแอปอันหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมออกไปให้ดูครับ นี่อันนี้เลยครับ อันนี้ rpg note มันสามารถเขียนตัวเกมแล้วก็เขียนไอเนื้อเรื่องอะไรได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม ใช่ เข้าไปกันต่อครับ และที่ผมจะมารีวิวเกมที่อยู่ในนี้ผมเขียนเอาเอง เอ็ม ซี พี อี boardquest หรือโปรเจกต์บอร์ดภารกิจของ Minecraft นั่นเองนะครับผม โปรเจกต์อันนี้ ผมค่อนข้างที่จะอยากทำเพราะว่าผมไม่มีอะไรทำ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับ มาเข้าไป เข้าไปก็จะเจอ quest ต่างๆ quest ระดับ quest ต่างๆนะครับผม อย่างแรก Common Quest Quest และภารกิจระดับ Common ที่จะทำได้ง่ายๆ Uncommon ยากขึ้นมานิดนึงระดับ Rare และ Super Rare แล้วก็ Mythic ใช่ และ quest ก็จะแบ่ง quest เป็นย่อยๆทุกอันเลยนะครับ อันแรกคือ Explore Quest เป็นภารกิจสำรวจนะครับผม และ Farm Quest เป็นภารกิจในการทำฟาร์ม ฟาร์มอะไรต่างๆ อย่างเช่นฟาร์มเหล็ก ฟาร์มทรัพยากรอะไรอย่างนี้ Hunter Quest quest นักล่า จะล่าทุกสิ่งทุกอย่างตาม quest ที่มันบอกนะครับผม และสุดท้าย Item Quest ภารกิจหาของ และถ้าพวกคุณอยากที่จะเพิ่ม quest ต่างๆ นานาเป็นระดับไหนก็แล้วแต่นะครับ กรุณาถ้าเป็นไปได้นะครับ กรุณาทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ คอมคอมเมนต์ภารกิจต่างๆ แล้วผมจะเอามาสุ่มให้ทุกคนได้รู้ว่าผมหรือคนอื่นที่จะมาสุ่มกับผมนี่จึงจะได้ภารกิจอะไรกันบ้างนะครับผม และวิธีของการคลิปเอเดี๋ยวผมจะขึ้นแฮชแท็กให้นะครับแฮชแท็กแล้วก็เว้นวรรคตามด้วยหมายเลขปลายที่คุณจะเลือก และผมจะเข้าไปสุ่มในนั้นด้วยตัวเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ถ้าคุณไม่เข้าใจ นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย